เอาไงดีเดียเราไปเอาไงต่อดี มาไงดี
ทำอะไรดีพี่ขนมอยากไปเปลี่ยนชุดหรอ
อะไรนะ
อยากไปเปลี่ยนชุดมาแต่งตัวน่ารักน่ารักกันไหม
เอ้ยมันมีชุดมาใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะไปดูหรือเปล่า
อ่าโอเคโอเคได้ได้
ไหนเปล่า
ไปดู
ไหนเปล่า
ไปเปล่าไปหรือเปล่า
ไหวเปล่าไหวหรือเปล่า
ไปหรือเปล่า
งำงำงำ
ไปหนุ่ย
ฮะ
ไปหนุ่ย
ไปทำภารกิจน่ะขาดอีกคนละหกถุงเอง โอเคครับจะมานะ
มองพรุ่งนี้มีงานอ่ะ
อ่าไป
เดี๋ยวจะไป
เนาะ
จูครับ
เขตเจศพเตียง
มองออนมองออนมองไกลมองไกล อะไรนะ
ให้น้องทักมาอยู่ครับ
แล้วบอกนะครับ
ยังครับ
ปล่อยไปใช้ชีวิตก่อน
นิดนึงมองไกลมองไกลพี่ตาต้องเรียกมองไกลนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับ
ใกล้แล้วครับ
ครับ
จัดไปผมป่ะ
พี่มีรถไอ้นั่นน่ะ
พี่ไปทำอะไรต่อ
พรุ่งนี้เข้าฟิต
ไปพักแล้วเออว่ะ
อืม
ไป
ไปเบิกรถเร็ว
เบิกรถ พี่ใช่ปะ
เจอกัน
ให้พี่ตาส่งไปเบิก เฮ้ยมีรถแท็กซี่เหรอ
ดีนะโชคดีทุกคนโชคดี
สามหนึ่งหนึ่งนะสามหนึ่งหนึ่ง
จะมาหรือยังแท็กซี่จะมาหรือยัง
ไอ้ละเขาเหมาอยู่เขาเหมาอยู่ เขาเหมา
ต้องลงรถก่อนนะผมให้ไม่ได้อ่ะ
เขาเหมาอยู่
โอนโอนได้เลยครับโอน
มีสองคันมันมีสองคัน
หนูขอไปด้วย
มันมีสองคัน
ครับขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนครับ
คันหนึ่งเป็นผู้หญิง
พี่หนูเร็วไปเบิกไปชุดดีกว่า
อันไป
ชุดใหม่มายังพี่หนน
ยังแต่ว่าชุดใหม่ไอ้ที่ใหม่ใหม่อะยังไม่ได้ลองใส่เลย ใส่แต่ชุดแก๊งเนี่ยไอ้ชุดนักเรียนเนี่ย เซ็กซี่มากนี่หว่า เบื่อละเป็นเด็กเรียบร้อยลุงไม่อยู่เจ็บเตียง
ใช่ไหม วันนั้นน้องแต่งตัวเซ็กซี่กันเนี่ย พี่หนูลองแต่งตัวเหมือนกันไหม
ไหม
เอาแบบเอาเหมือนกันหมดเลยนะผมด้วยนะแล้วก็เดินไปหาเหนือแล้วก็ให้เหนือทายว่าใครยาคือคนไหน
เหนือน่าจะจำได้ป่ะพี่มีรอยสัก
ไม่เนี่ยจะเอารอยสักออก
พี่อ่ะเนี่ยพี่อ่ะรอยสักพี่เนี่ย
แล้วต้องใส่เสื้อคลุมไหม
เออเพราะแต่หน้าเราเหมือนกันนะอดี
ใช่เอาไงเดียว เอาชุดไหน
นี่หมดยังวะโอเค
โอเคเลยนะ
โอเคพี่เคแล้ว พี่มีหูฟังแบบดีอาร์ตว่ะ
ไป เปลี่ยนผมมันเท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบ ลืมลืมตัวทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นดิแล้วใจเย็น ได้แล้วได้แล้วไป สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่แจ๊สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีคุณไปนอนครับ เอ๊ะ
ของพี่สีอะไร
โอ๊ยแป๊บนึง ขนมปังเหรอไม่รู้งอนอะไรหนูยืมรถไปแป๊บเดียวเองงอนอะไรแล้ว
พี่หนอนสีอะไรสีอะไร เลือกทรงผมด้วย color เท่าไหร่นะ
color หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ใช่ color หนึ่งอ่ะห้าสิบสอง
โอเค
แบบแปลกๆหน่อยแล้วก็ color สองสี่สอง
โอเค แค่นี้ใช่ปะ เหมือนแล้ว
คิ้วพี่เบอร์ศูนย์เลยอะ
ปะ
น่ากลัวอยู่เด้อไม่ ต้องถอดแว่นวะ
แว่นแบบดีอาร์แบบมีแว่นแบบพี่ถนนด้วยแต่มันบั๊กอะ
อ้าวเหรอ
เนี่ยไป admin center กัน กันละ จริงๆถอดแว่นก็ได้นะอย่างน้อยให้ไปให้สีตาเป็นแบบ
โอเคโอเค
เออ ฮัลโหลครับ
ฝาแฝดใช่ไปแกล้งเหนือไปแกล้งเหนือ
ไม่ได้ทำอะไรครับ อยู่ไหนอะครับ ตอนนี้อยู่ไหน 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 มาหาวางนาแป๊บนึงได้ไหม เอาไงเดี๋ยวจะจบก่อนก็ได้นะ
แวะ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 ตู้ตรงสีแดงทางซ้าย นี่แหละนี่แหละ ไปไม่ได้ไปไป
เอางี้เราลองบนรถนะเออเดี๋ยวจะพูดว่าคนไหนตัวจริง
โอเค
โอเคไหม
เออโอเค แล้วเราก็ลงจากรถแบบไม่พูด
ใช่ แล้วก็บอกว่าถ้าทายไม่พูดถ้าถ้าถ้าทายไม่ถูกวันนี้จะไม่คุยด้วยเลย
โอเค แต่ต้องพูดให้จบก่อนลงรถโอเค
โอเค คนไหนตัวจริง
ใครพี่หนน
ขอดูตาหน่อย ไปไหนคนหนึ่งอะ อันเนี้ยหนุน
หนนกับใครอ่ะลีอาเหรอ
อันเนี้ยหนุน
เราเส้นโคตรเก่งอ่ะ
แต่อาจจะใส่หลอกมา
เฮ้ย
แต่อันเนี้ยหนุนหนุนมีอันนี้ที่มืออ่ะ ใช่ อ้าวถึงกระถอดเลยเหรอ ถึงกระถอดเลยเหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ถึงกระถอดเลยเหรอ อันนี้รถใครอ่ะหนุน
รถพี่เอด้าพี่เอด้า
เดี๋ยวมันมาแล้ว
เกือบลืมถอดเลยเด้อ
เรามีอะไรที่ยังไม่ถอดบ้าง
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว ถอดหูฟังนะอ๋อหูฟังมันถอดออกไปแล้ว ให้ให้เส้นพูดให้ไหมถ้างั้นนะ
อะไรนะ
ให้เส้นพูดให้มะ
เออก็ได้นะ
เออให้น้องพูดให้
พี่โรเซน เดี๋ยวเหนือมาให้พี่ให้พี่ถามนะว่าคนไหนคือลีอาตัวจริงถ้าตอบไม่ถูกก็ อะไรดีอะ
อะไรนะ
พี่เอด้าไปแล้วเหรอ
อะไรดีถ้าตอบไม่ถูกก็คือว่าวันนี้ลีอาจะจะไปเที่ยวกับผู้ชายคนอื่น
เส้นจำข้อมือได้เส้นจำข้อมือได้หนูลืมไปนอนแล้ว
แรงไหมวะ
มากคนนี้นะ
แรง
แรงดีค่ะคนนี้
อะไรดีอะ
วันนี้
ลีอากระเป๋าอะไรเอาเข้าเปล่าอ่ะ
เอากระเป๋าสองสี่เจ็ดครับ
มีอีกสักจานไหม
พี่เอด้าไปแล้วใช่ไหมอ่ะหนุน
ใช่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 
เฮ้ยงั้นยืมรถพี่เอด้าดีกว่า
มีอีกสักจาน
ทาย ทายให้ลีอาหน่อยโอเคไหมบอกว่าถ้าเกิดตอบไม่ถูกก็คือ
อะไร
ไม่คุยกับลีอาเลยวันนี้ โอเคไหม
เราเอารถ
กระเป๋าอะไรครับ
สองสี่สามค่ะ
ไกลเกิน
ไปร้องเพลง
ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่างคนที่ร้องเพลงอยู่ข้างล่าง
อ๋ออารมณ์ดีจัด
กลุ่มเลย
อ้าวเหรอเป็นกลุ่มเลยเหรอ
นิดนึงอ่ะ
รู้เส้นรู้เรื่องไหมรู้เส้นไปละ
ไปละแม่เดี๋ยวพูดเองก็ได้ก่อนลงรถโอเคปะ
โอเค
แกจะบอกว่าถ้าทายคนไหนคือลีอาถ้าทายไม่ถูกไม่ต้องมาเรียกว่าบีเลยโอเคไหม
เฮ้ยเรียกมงเรียกบีด้วย
เอาก็เขาบอกว่าตอนตอนเราเป็นแฟนกันเมื่อก่อนบอกว่าลีอาเรียกเขาว่าบีอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
สรุปว่าลีอาเคยเป็นแฟนกับเขาเหรอ
เป็นแฟนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมมันมีอะไรที่มันไม่ค่อยปฏิปต่อเลยอะพี่ถนน
ปฏิปต่อ
ยาจำความได้เหมือนจำได้ลางๆว่าเรียกแต่น้องน้องน้องอะ
no no no
สรุปมันใช่ความจริงใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮัลโหลแบมครับ ไง
เรียกกันสาหวานแหววทุเรียน
โอเคครับเดี๋ยวครับไปหา
โอ้ยเล็บฉีกอ่ะ
เดี๋ยวครับไปหาครับเราตรงนั้นแหละ พี่หนงขับ
ตามอยู่ตามอยู่ ตามสุด ว่าไง โอ้
จำผิดหรือเปล่าไอเหนือเอาดีด้วยจำคนไหนดูก่อนคนไหน เราจำผิดนะ
ในลงรถดี
แต่งนะเว้ยมีงอนนะกูบอกเลยมีงอนนะ
ไม่ลงรถลงรถลงรถ
ถ้าสลับพี่พี่จำได้นะว่าใครคนไหนอะ
ไม่ลงรถ โห เย้ย อยู่เฉยๆดีเฮ้ยเดี๋ยวขอเติมหน้าชัดดิ เฮ้ยขอเติมหน้าชัดหน่อยหันมา
ถ้าทายไม่ถูกมันต้องเรียกเขาว่าเบฟเลยนะ
อ่ะโอเคได้เสียงละเดี๋ยว
รู้แล้ว เดินไปไหนจ้า
ก่อนก่อนก่อนไปทีน้องก่อนไปที
เดินไปไหนหรอ
ตะครบตะครบเลยตะครบแล้วอย่างเงี้ยตะครบเลยตะครบเลย ตะครบไปเลยเว้ยเนาะตะครบไปเลย
เดินไปไหนหรอ
อะไรเนี่ยสี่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 อะไรน่ะ
เอ้ยเอ้ย
คือมันเห็นตอนไอ้นี่พอดีดี
ไม่น่าพูดตอนแรกก็สับสนเลย
อ่ะเอาใหม่
เดี๋ยวสลับใหม่เดี๋ยวไปสลับใหม่แป๊บ
นั่น
อ๋อมันไปไหนแล้ววะ ไปพูดดีกว่าพี่
ต้องพูดเลยนะ
ไปหามันไป นั่นจะมา
สภา
ขอที่ชอบหน่อยสองห้าสี่ ขอที่ชอบหน่อยสองห้าสี่ อันนี้ซ่อมหน่อยสอง
ไอ้ขอไอ้ที่ซ่อมพี่หม่องก่อนเร็วไอ้ไอ้ที่ซ่อมพี่หม่องก่อน
แน่เรียกไอ้พวกนี้เรียบไอ้พวกนี้เรียบไอ้พวกนี้เรียบเก่งนะคนที่ให้ที่ซ่อมก็จะเป็นลีอา
ไอ้ที่ซ่อมพี่หม่องก่อนฮัลโหล
คนที่เป็น
คือแบบ คือคือมันไอเหนือพี่บอกให้นะเว้ยใช่ผิดนี่ไอ้จะได้โดนต้องโดนงอนจริง
ไม่พี่แต่แบบ
หนูยังแยกหนูไม่ออกเลย
ไอ้ นะ
หนูยังแยก
พี่ไม่พี่เข้าใจป่ะว่าแบบอันนี้เว้ย
ๆอันนี้พี่ช่วยไหม
ไม่พี่หม่องของของซ่อมเมื่อไหร่ใครจะให้เนี่ย
อันนี้ถ้าตอบถูกพี่พี่พี่ตอบถูกแน่นอนไอ้ใช่ปะ
ใช่เหรอดูแบบ
เออ
ขอโทษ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 พี่
จำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่า
ตอบถูกอ่ะไหนไหนพี่ตอบคนไหนอ่ะ
พี่ตอบซ้าย
ซ้ายเนี่ยนะซ้ายผมเนี่ยนะ
เออ
ไปผมขอดูก่อน
เดี๋ยวดีนะเหนือโดนหนักนะบอกเลย
ไอ้หม่องแม่งรู้อ่ะ
แป๊บนึงดิโอ้ย
หม่องแม่งรู้อ่ะหม่องรู้ได้ไงอ่ะ
กันเป๊ะเลย
หม่องรู้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวไปสังเกตเดี๋ยวเว้ยผู้หญิงผู้หญิงอ่ะเออสังเกตสังเกตน้อยพวกเราอ่ะ
หม่องมันรู้ได้ไงอ่ะอะไรวะ
ตรงนะไม่ขอขอตรวจละเอียดเลยขอตรวจละเอียดเลย
หม่องมันรู้ได้ไงอ่ะ
ชอบดมชอบดมอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ต้องต้องตัวดีแก้มพี่ประเด็นอ่ะ
นั่นแล้วชอบหอมแก้มไงอะไรงำงำงำ
ไม่ อืมอืม
ลองงำไหมลองงำไหมอ่ะลองงำไหมอ่ะ
เออเออเออมีเสียงไหมล่ะนิดนึง
เออ
ไม่ไม่ก็ให้กล่องพี่หม่องก็ได้เย้ยแป๊บนึงนะไหนลองเดินดิลองเดินหน่อยลองเดินหน่อยฮัลโหล
เดี๋ยวเราตอบดีเอ้ยนานกันไปหรือเปล่า
อ่าโอเคแป๊บนึง
ไอ้เหนือแล้วหม่องมัน
ให้เวลารับสลับครับสิบ
รู้หม่อง
เก้าแปด
อ๋อตาคนละสีจำตาได้ขวานี่
ห้าสี่
ใช่ตาคนละสี
สาม
ขวานี่ไงเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ตอบแล้วใช่ไหม
ไอ้เหนือไอ้เหนือ
ตอบแล้วนะเราคำตอบถูกต้องนะถูกไม่ถูกครับ
ไอ้เหนือตายไอ้เหนือตายไอ้เหนือ
เฮ้ย
คำตอบก่อน
ไม่ใช่แล้วพี่อ้า
ไอ้เหี้ยโอ้ยเรียบร้อยไปเดี๋ยวพี่จบผมคนเดียวนะจบไป
เฮ้ยเอาเอาเอาเอ้ย
ตาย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 เหนือตายเหนือตาย
ไอ้เหนือไอ้เหนือไอ้เหนือ
ไอ้หม่องไอ้เหนือตายเหนือตายเหนือตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เอาจ งี้พี่เดาผมไม่ถูกไหมล่ะเดี๋ยวไว้เปลี่ยนแบบพี่หม่องบ้างอะเอาไหม
ดูสีก็รู้ละสีผิวก็รู้แล้วน้อง
ไม่เปลี่ยนเลย
ตำรวจไม่เกมมาเกมหญิงโอเคใบใบเหนือ
ไปเถอะ
ไม่เอา
ไม่เป็นใครรักเราเองแค่นั้นแหละ
เขาไม่เขาไปเขาไป
เขานะเขา โอ้มองยังรู้เลยอ่ะ
ด้วยอะค่ะ
มองยังรู้เลยอ่ะ
ไม่จำได้จำสีตาได้อ่ะ
จำมั่ว
ไม่รู้ได้ไงรักแรกรักแรกพบอะรักแรกพบมันไม่รู้ได้ไงถนนนางงูพิษ นางงูพิษนางงูพิษ
พี่บอกเอ้ย บอกไปดิพี่
เอาไว้เลยทีตอนพี่จะอุ้มเองเองให้หญิงอุ้มเอาไว้
ไม่ไม่พี่หมองเออทิ้งเลยทิ้งเลย
เออแค่นั้นแหละพี่บินละ
เอาไปกันพี่
มึงแม่ง
ใช่เหรอไม่แต่ผมจำตามพี่อาร์ได้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ไปไป
อ๋อแล้วอุ้ม
เอาเหี้ยอุ้ม
เฮ้ยแล้วอุ้มกูอีกไอ้เหี้ย
ต้องไปปล่อยก่อนต้องไปปล่อยเหนือก่อนไม่งั้นโดนคดี
ไม่ปล่อยหลุดอยู่แล้วหลุดอยู่แล้วมึงไม่เชื่อใจเลยพี่มึงเหรอ
เอาเหี้ยเผื่อไอ้หม่องโดนอีกกูอันเดียวได้แต่
ไม่มีโดนนะไม่มีโดนไอ้เหี้ยมึงดูเห็นนี้มึงดูเห็นนี้เดี๋ยวกูดูหลังให้เอาเลยเดี๋ยวดูหลังให้อนุญาตให้กูพูดปะเนี่ยเดี๋ยวกูโดนไป
ไม่ไม่ไม่
ไอ้หลังไอ้หลังเชื่อกูหลังหลังได้เปรียบไอ้คันนึงคันนึงคันนึงพี่หม่องตามไปไกลเพิ่งเหินลงมาไปทิ้งหลุดเลยทิ้งหลุดเลยทิ้งหลุดเลย
อะไรไม่ได้
ทิ้งหลุดเลยทิ้งหลุดเลย หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไม่เปิดหัวเลยนะครับพี่แก
เหี้ยเลยนะ ถึงขั้นต้องหนีสองคันเลยใช่ไหมตำรวจจุกตัวเนี่ย ไอ้เหี้ย
มึงรู้เหรอไอ้เหี้ย
ขับเทียบข้างอ่ะ
มึงเพิ่งรู้เหรอกูรู้แล้วใครได้ขับเทียบข้างอ่ะ
รู้กันอยู่ใช่ไหม
ใครวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปว่ากันเรื่อง
ไม่ได้ปล่อยทำไมอ่ะพี่
เกินเพื่อน
ไม่ก็บอกให้รู้ว่าเพื่อนเราก็สำคัญเสมอ
เฮ้ยเกินนี่เพื่อนเดี๋ยวคุณมากเพื่อนที่แบบซึ้งใจว่ะทุกทีไม่ค่อยมี ทุกทีก็หนีไปแล้ว
คือมองตาก็รู้ใจแค่เรามองตา
ตบไหลก็รู้กันตบไหลก็รู้กัน
หาเรื่องเกม สภาพ จริง ไม่มีใครเอาอะไรผมเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่คนเดียวก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่คนเดียวได้ครับดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา